มาคุณดูครับกิจกรรมนี้นะครับ ของรางวัลเนี่ยเหมือนมีการเลือกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับก็จะเอาตามนี้แหละเพราะว่าอันนี้ ID น้องนะคุณดู นะครับอันนี้เป็นการันตีเหรออ่ะงั้นเอาตามนี้ครับที่มีการเลือกมาตั้งแต่แรกนะครับ มาหลักๆเราก็น่าจะ ต้องรอมันใช่ไหม โอเคไม่มีอะไรใช่ไหมครับกิจกรรมนี้มา100 ครั้งนี่ทำดีปะได้อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้มันขึ้น 1,000 น่ะ คืออะไรอ่ะ เหมือนเติม 10,000 หรือเปล่า เฮ้ยเนี่ย อันนี้โบนัสปะเนี่ยเหมือนเติม 10,000 นะเนี่ย กด 1,000 ได้ 10,000 ไอ้เชี่ยอย่างเงี้ยจะได้เปิด2 ใบนะเนี่ย เฮ้ย รับมาสิฮะรออะไรครับผมเรียบร้อยครับ กด 1,000 ได้ 10,000 คุณ โอ้โห สุดยอด ของจริง โคตรดวงดี มาร์ทอีกใบเอาตัวนี้ไหมหรือว่าเองจะเปลี่ยนเป็นการันตีไหม เองอยากกันตายสักใบไหมน้องชาย พี่ว่ากันตายสักใบไหมหรือเองจะเอา100 ไอ้6 ถึง 8พี่ให้เองเลือกเพราะเองเจ้าของไอดีพี่ให้สิทธิ์เต็มที่เลยเอาตามเซตนี้เหมือนเดิมครับผมจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าอันนี้ไอดีน้องนะฮะ ลุยต่อครับผมคุณผู้ชม แหมของจริงจัดๆนะฮะเมื่อกี้รอแบบดูแอนิเมชันอยู่ไง 1,000 ขึ้นมาเมื่อกี้โหตกใจเลยนะครับ อันนี้น่าจะไม่มีแล้วเนาะ โอเคครับอันนี้คือขึ้นมา1โบนัส อุ๊ยการ์ดรุ่นพวก8เยอะนะคุณดู นะครับเดี๋ยวเรากดข้ามแอนิเมชันนะครับ โอ้โหสุดจัดคุณผู้ชม ลุยต่อครับ โอเคอ๋อนี่ฮะปกติมันจะขึ้นเป็น1เป็น1ใช่ไหม นะครับอันนี้ก็เป็น5ครับ ลุยต่อครับ
A few moments later.
เมื่อคืนอามัดทำงานโอ้โหฟอร์มดีจัดคลิปแมนยูผมลงแล้วนะฮะใครยังไม่ดูไปดูได้นะฟูแมนยู แล้วไฟครับผม อังกฤษไง แบ็กซ้ายอาจารย์โค 300,000 200,000นี่แหละคุณ 260,000มีนาธานอาเก้ครับผมนะมีฟิลโฟเดนครับ แมนซิตี้แมนยูมาคู่กันเลยนะครับอาเก้ปีนี้ก็เก่งนะครับปี PCU เหรอ ฟิลโฟเดนครับ120,000 ตัว3ตัวฮะกับอาจารย์โคครับ มีบาสเตียนมีจอห์นนี่อีแวนครับผม เอเซ่ครับประมาณนี้นะฮะนะครับคนดูมากดดันผมเต็มเลยว่าเฮ้ยคนนั้นคนนี้เปิดได้อันนั้นอันนี้อยู่เนี่ย แต่เราจะรวยในแบบของเราคุณมาก่อนเลยครับ ผมฝากกดไลค์หน่อยนะฮะใครเข้ามา เป็นกำลังจิตกำลังใจคุณผู้ชมครับ แล้วไฟไงครับ ลูเมลูลูกากูลูกากูเท่าไหร่วะ200,000 200,000นี่ไงล่ะฮะโอ้ยแสนเดียว อ่ะแต่หลักแสนก็มาอยู่มันก็ไม่ได้แย่ อุ๊ย ถ้าโปโย8มันก็เอาเรื่องนะให้พวกกาเฟนแบกเนี่ย แต่มันเป็นการ์ดออนะคุณดู นะครับมันคือการ์ดออนะประเด็น นะครับการที่มันไฟผมก็ happy อยู่นะ โอ้โหเรียบร้อยไม่น่าทักเลย นะครับ 70,000 ครับ มีริกเคนด้วยไปต่อครับยาวๆคุณดูวันนี้ การ์ดขยะที่ทุกคนบอกครับ จะให้เราแบบได้ร่ำรวยหรือเปล่า ผมอยากลองเปิดแบบ24ใบรวดว่ะคุณดู นะครับ เดโก้โลเปสเดี๋ยวขอออกมาข้างนอกหน่อยนะ ผมขอเปิดแบบอย่างเงี้ยอย่างแบบอย่างเงี้ย24ใบ ไปดิ นะครับ แบบรวดรวด ได้ครับคุณอาทิตย์ได้ครับผม ได้ครับจัดธงจัดทีมเนาะ ไฟ LN ไงคุณ เยอรมัน บาลักบาเซียนใครก็ได้ บาเซียน 700,000 ครับ บีฟานบาเทนด้วย 700,000 2ตัวล้านนะ2ตัวล้านนะครับ นะฮะ กราเบียลเชียซุสครับมีโจชัวคิมมิชครับตอเลส ไม่8ครับแต่ไม่เป็นไรครับผมไปก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มาแบบโคตรดี ดีให้สุดแล้วกันไฟครับผม อาร์เจนตินา CM แม็กอาลิสเตอร์บวก8โอ้โหไอ้เชี่ย ถ้า8นี่คือผมปิด stream นี้ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหแม็กอลิสเตอร์เท่าไหร่126ป่ะ กูจะ crazy โอ้โหเชี่ยเกือบรวยน้องกู โอ้โหเรียบร้อยคุณผู้ชมไอ้เชี่ยเอ้ยแม็กอลิสเตอร์ LNHG ครับ hard work ครับไปก่อนเลยครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยครับน้องชาย โอ้โหเรียบร้อยครับอ๋อมันเป็นการ์ดออนี่ว่า น่าจะต้องเปิดตรงนี้ก่อนครับสเวนอูไรฟ์ใช่ไหมเขาชื่อนี้ปะวะน่าจะใช่แหละ ปีไร โอ้โห HG น่าเปิดตัวนี้ก่อนครับผมว่าถ้าบวก8มาพี่ปกคลิปเลยแม็กอลิสเตอร์เหรอ โอ้โหเกินไปวะ อ่ะขั้นต่ำ119ครับคุณผู้ชมครับไปก่อนเลยครับ3คลาส CC มา CC มา โอ้โห HG อิตาลี CF อุ้ยเคียซ่าล้านหนึ่ง เฮ้ยวันนี้เอาจัดคนดู คิเอซ่าครับผม1 ล้านครับ ผมบอกเลยวันนี้ลุ้น10 ล้านล้านได้เลยเนี่ย10,000แบบ10 ล้านล้านผมว่าต้องมีแหละวันนี้จริงๆคนดู นะครับ ไปต่อครับ ร้อนแรงแบบต่อเนื่อง อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งหยุด hard work อังกฤษด้วยไงแล้วแบ็คขวาเทนไม่ใช่เบนไว โอ้โห2 ล้าน เฮ้ย น้องผมรวย น้องผมโคตรรวยคุณผู้ชม2ใบสุดท้ายครับ เอาดวงไว้รหัสนี้แล้วรหัสพี่ล่ะโอ้เรียบร้อยกู ไม่เป็นไรครับ นะครับผมเกลือได้นะผมบอกคุณผู้ชมเสมอว่าผมเกลือได้แต่คนที่ส่งให้ผมเปิดห้ามเกลือ นะครับผมจะรับความเกลือไว้เองนะเพราะฉะนั้นขอให้น้องผมรวยครับใบแรกเดี๋ยวเรามาแบบเปิดแบบปกติดีกว่าครับแล้วใบ2เรามาลุ้น stat กันคนดู มันมี2ใบไงวันนี้เติม10,000โคตรคุ้ม คุ้มมากคุณผู้ชม ไปก่อนครับเราจะดูกันแบบจะลูกตาของเราครับสัก1ใบ มาครับ DC เช็คปีเตอร์เช็ค ขอบวก8ก่อน126บวก8
Nope.
โอ้โหเชี่ยบวก6โอ้โหเชี่ย มาแตกใบนี้ไม่ได้นะเว้ยน้อง ผมขอเลย เปเล่ บวก8ตั้ง2ใบคุณผู้ชม นะครับ มันเข้าไปแล้วครับมันเข้าไปครับผมดูข้างๆอยู่นะมันเข้าไปแล้วฮะ โอเค ดีใจละหรือเปล่าวะ ผมว่ามาแล้วล่ะ มาละมาละ ค่อยๆครับขอดูแบบขอดูขาเขาก่อน เฮ้ยทำไมสีส้มอ่ะ ไม่ใช่ประตูใช่ไหม ประตูเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย พ่อมึงเกม5 ล้านเอามีอยู่ครับแต่แบบถ้ามันมาแบบแม่งลุ้น10 ล้านนะวันนี้พูดตรงๆนะ ถ้าไอ้2ไปเช่นนี่มันไม่แบบ ไม่ทำร้ายผมอย่างเนี้ย นึกว่าเปิดใบแรกอยู่พี่ กูจะหลุด
A few moments later.
ส่งเปิดทักมาในเพจได้ครับถ้าอยากให้เปิดครับแต่ผมไม่เอาแบบไอ้พวกการ์ดดองนะเพราะว่า เมื่อกี้อย่างเมื่อวานก็มีน้องแบบทักมาให้เปิดการ์ดดองแบบเป็นการ์ดลุ้นบวก8อะไรเงี้ยขอแบบอย่างน้อยสักประมาณในพวก Golden Spin สักชุดหนึ่งอะไรเงี้ยที่มันเป็นกิจแล้วกันนะไม่เอาการ์ดออนแล้วกันไปครับ50ชิ้นคุณผู้ชม let's go ล้างซวยก่อนอันดับแรกต้องมีล้างซวยก่อนคุณผู้ชม ดีเคทครับ เฮ้ยไฟว่ะ ฝรั่งเศส CF เอ้ยเบนเซม่าเหรอเบนเซม่าไม่ใช่ limited เหรอครับ118 200,000ครับ มันกลับมามีลิขสิทธิ์แล้วเหรอ อุ้ยอย่างนี้บวก8เปิดมันเลยดิ นะครับคิงคาริมครับผมนะมีอาคันจีครับ มัชชูเมลมีซาอูนิเกวสซาอูก็อยากได้นะ ผมขอ10ใบได้นะสำหรับเซตเนี้ยเดี๋ยวไปเปิด42ใบรวดครับแบบที่เปิดได้ของน้องเงี้ยผมว่าน่าจะมันแต่ขอให้ดูสัก10ใบเขาเรียกว่าชิมลางนะฮะ เดี๋ยวเปิดแบบพึบเดียวน่าจะมัน แล้วผมคิดว่าน่าจะไฟนะครับ บวก8นะครับ118โหวัตถุดิบตีบวกเยอะมาก โหที่เหลือมันเกลือหมดเลยนะเนี่ย มานะครับเราจะเอาแบบของน้องแบบเป๊ะๆคนดู นะครับ สไตล์การเปิดด้วยไหม42ชิ้นครับคุณผู้ชมครับ เห็น LN ที่ออกของน้องเมื่อกี้ไหม แบบนั้น นะครับ ขอรวยด้วย นะครับ LN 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 ไฟมาก่อนไฟมาก่อน โอเค BTB ฮอลแลนด์ CF โยฮันครับ กุลิตโอ้โห500,000เฮ้ยเอ้ย โอ้โห500,000ครับคนดูครับผมก็ตามนั้นครับ โคราซิเนก ของกูเกลือจังวะ เฮ้ยทำไมผมเกลือจังอะ ไปกันต่อ มาดูครับ ไฟไหม
Nope.
ไม่ไฟครับผม โซเอ ไปครับ ขอร่ำรวยหน่อย เกม hard work อังกฤษ เฮ้ย โอ้ฮาวิบานครับ โอ้โหเยี่ยบวก7คือตอนแรกอะเปิดของน้องก็คือแบบเฮ้ยกำลังคึกเลยนะ พอมาไอดีผมเริ่มไม่สนุกแล้วว่ะ เริ่มไม่หนุกแล้ว เบลเยียม เลสเตอร์ซิตี้เวลฟาส200,000ครับ เฮ้ยเราจะเอาคิงคาริมขึ้นปกดีกว่า คาริมเบนเซม่า มาคุณผู้ชม และนี่คือใบสุดท้ายของเรา 10,000 บาท DC หลับตาก่อนเดี๋ยวกูไปเผลอมองอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมปิดแชทละผมไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นตอนเนี้ย ผมบอกเลยว่าผมไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นผมขอดู stat ก่อนเพราะปกติเราไม่ได้ดู stat กันเลยเว้ย เราไปดูแบบไอ้ข้างล่างอ่ะเราไปดูแบบรองเท้าดูถุงเท้า แล้วเห็นว่าประตู แล้วก็แบบเจ็บอกเจ็บใจกันนะฮะ ขอดูหน่อยดิ stat เท่าไหร่ ขอดูหน่อย เฮ้ยเลขมึงอยู่ไหนเนี่ยน้อง ฮะ110อะไรอ่ะ ไอ้เชี่ย110กูลง stream ได้เลยไหมเนี่ยวันนี้